นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ยังคงเดินหน้าตรวจสอบนายเศรษฐาทวีสินผ่านการตรวจสอบโครงการของบริษัทแสนสิรินะคะโดยวันนี้ค่ะก็ได้นำหลักฐานที่อ้างว่าพบการใช้บุคคลอื่นนั้นเข้าทำธุรกรรมซื้อขายที่ดินต่อตำรวจค่ะแล้วก็นำหลักฐานซื้อขายที่ดินของแสนสิริให้กับทางกลต.นั้นตรวจสอบว่าเข้าข่ายปั่นหุ้นหรือไม่แล้วก็ระบุด้วยนะคะว่าในวันจันทร์นี้ค่ะเตรียมที่จะเปิดโปงปิดท้ายนิติกรรมอำพรางก่อนที่จะถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรีค่ะ นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นำเอกสารหลักฐานเกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินของบริษัทแสนสิริไปยื่นที่สำนักงานคณะกรรมการหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือกลต.เพื่อให้ตรวจสอบว่ามีลักษณะที่กระทำผิดธรรมาภิบาลหรือว่ามีลักษณะเข้าข่ายการปั่นหุ้นหรือไม่ค่ะ
ของบริษัทลูกที่แสนสิริถือ
โดยนายชูวิทย์อ้างว่าพบการซื้อขายที่ดินย่านทองหล่อ
99.9% คือบริษัทอนาวัฒน์
มีการโอนแล้วก็ซื้อขายผ่านทางบริษัทนอมินีซึ่งเป็นแม่บ้านและรปภ.เกรงว่าหากปล่อยให้เป็นลักษณะดังกล่าวต่อไปก็จะทำให้นักลงทุนรวมถึงตัวเองด้วยซึ่งมีหุ้นอยู่ประมาณ
ได้ให้เงินกู้ 1,000 ล้าน
20,000 หุ้นจะได้รับความเสียหาย นอกจากนี้ก็เตรียมไปขอเอกสารการเดินงบบัญชีของบริษัทที่นายเศรษฐาทวีสินเคยไปบริหารอยู่
99.9% คือบริษัทอนาวัฒน์
มาตรวจสอบค่ะ
ทั้งที่ผม
และก่อนที่จะมาที่กลต.นะคะนายชูวิทย์ก็เข้าได้ยื่นเอกสารหลักฐานกรณีการซื้อขายที่ดินของบริษัทแสนสิริ2แปลงก็คือที่ถนนสารสินแล้วก็ทองหล่อ ต่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยขอให้ตรวจสอบว่ามีการเลี่ยงภาษีและใช้นอมินีทำธุรกรรมอำพรางหรือไม่ค่ะ นายชูวิทย์ก็บอกว่าต้องการให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นตรวจสอบและดำเนินคดีคณะกรรมการบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนและกลุ่มบุคคลที่มีพฤติการเป็นนอมินีซื้อขายที่ดินในข้อหาทำเอกสารอันเป็นเท็จจัดตั้งบริษัทนอมินีและฟอกเงินโดยเรื่องนี้นั้นต้องการให้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำให้ชัดเจนและเงินกว่า 400 ล้านบาทหายไปไหนก็หวังว่าตำรวจนั้นจะทำเรื่องนี้ให้ปรากฏออกมา
แบบเดียวกับทั้งหมดที่ทำเนี่ย ประเด็นปัญหาก็คือนอมินีทั้งหลายเนี่ยต้องเรียนให้รองผบ.ตร.ว่า ท่านรองต้องเรียกครับ ต้องเรียกแม่บ้านต้องเรียกรปภ.ที่บอกว่าเอ๊ะไม่รู้เรื่องเลย อะไม่เกี่ยวข้องเลย แล้วใครครับที่มันไปเซ็นชื่อที่กรมที่ดินทำนิติกรรมประชุมบริษัทนะต้องประชุมด้วยนะครับ และใครครับ ที่ไปรับเพราะว่าจะเป็นใครได้ยังไงครับในเมื่อสองคนนี้รปภ.กับแม่บ้านเป็นคนขาย ที่เป็นคนรับจำนอง บริษัทรับจำนองแสนสิริจะไม่ถามเลยเหรอครับ
โดยในวันจันทร์ที่ 21 สิงหาคมนี้นายชูวิทย์ยังบอกว่าจะ แถลงข่าวค่ะปิดท้ายก่อนที่จะมีการโหวตเลือกนายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่ 22 สิงหาคมเพื่อที่จะเปิดโปงกระบวนการนิติกรรมอำพรางการซื้อขายที่ดินของนายเศรษฐาและบริษัทที่บริหารอยู่ค่ะ
เขาบอกเขาไม่รู้เรื่อง แม่บ้านก็อยู่เรา